สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับเนาะกันเช่นเคยนะครับก็สวัสดีวันหยุดพักผ่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็น พระเจ้า5พระองค์นะครับ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี15นะครับ นี่นะครับ พิธีเสกนะครับเดียวกันกับนะครับหลวงพ่อเงินปี15ที่แพงๆนะครับเนาะที่เป็นพระรูปหล่อนะครับเนาะพิมพ์ต่างๆนะครับนะจอบเล็กเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ พิธีเสกเดียวกันนะครับพิธีเสกเดียวกันนะครับนะพิธีเสกเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมานะครับพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องกันนะครับ ก็นะครับพระปี15นะครับเนาะที่นะครับทำให้ เกิดการแบบเล่นหาแบบแพงๆสากลนะเพื่อนๆพี่นะครับผมว่าอยู่ที่ ชนวนมวลสารนะครับแล้วก็อยู่ที่พิธีการสร้างนะครับพิธีการเสกนะครับ พระนะครับหลวงพ่อเงินปี15นะครับนะปลุกเสกกันถึง3วาระนะเพื่อนๆพี่นะครับ ปลุกเสกกันถึง3วาระนะครับก็ปลุกเสกครั้งที่1นะครับเป็นปฐมฤกษ์นะครับเนาะ เป็นการปลุกเสกนะครับชนวนมวลสารนะครับนะที่ได้จากเกจิคณาจารย์นะครับ74รูปทั่วประเทศนะครับทำพิธีที่วัดสุทัศน์กรุงเทพนะครับนะ หลังจากปลุกเสกชนวนมวลสารเสร็จนะครับก็ให้โรงงานนะครับไปจัดสร้างนะครับเนาะเป็นวัตถุมงคลนะครับ เป็นชิ้นขึ้นมานะครับแล้วก็ปลุกเสกครั้งที่2นะครับเมื่อได้รับวัตถุมงคลแล้วนะครับชนิดต่างๆนะครับนะ ก็กรรมการวัดได้ตรวจนับแล้วนะครับเนาะก็มาปลุกเสกอีกทีนะครับที่วัดสุทัศน์นะครับในวันที่5นะครับธันวาคม2514นะครับ โดยพระคณาจารย์นะครับดังทั่วประเทศอีก127รูปนะครับผม นะครับ ก็เมื่อปลุกเสกเสร็จครั้งที่2นะครับก็ได้ขนวัตถุมงคลนะครับเดินทางไปยังวัดบางคลานนะครับโดยรถไฟนะครับ ก็นะครับพอครั้งที่3นี่นะครับซึ่งเป็นพิธีการปลุกเสกครั้งสุดท้ายนะครับได้จัด พิธีขึ้นนะครับณวัดต้นกำเนิดนะครับคือวัดบางคลานในวันที่30มกราคม2515นะครับโดยได้นิมนต์นะครับคณาจารย์จากทั่วประเทศนะครับมาบริกรรมปลุกเสกตามพิธีกรรมแบบโบราณนะครับนะ ตลอดทั้งคืนนะครับเริ่มตั้งแต่4โมงเย็นนะครับไปถึง6โมงเช้านะครับนะโดยได้แบ่งคณาจารย์เข้าปลุกเสกเป็นชุดนะครับชุดละ16รูปนะครับจำนวน6ชุดนะครับรวม96รูปนะครับ ปลุกเสกชุดละ2ชั่วโมงนะครับ สลับกันไปมานะครับอย่างไม่มีหยุดพักนะครับนะมีทั้งนั่งปกบริกรรมภาวนาสวดคาถานะครับนะ ต่างๆนะครับ ก็ พอรุ่งเช้าวันที่31มกรานะครับ2515ก็เป็นฉลองสมโภชนะครับผมนะ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นะครับ ที่เล่นหากันแพงๆก็จะมีนะครับเนาะพระรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ เป็นพิมพ์นะครับเป็นแบบขนาดต่างๆนะเพื่อนๆพี่นะครับนะเป็นขนาด5นิ้วนะครับขนาด3นิ้วนะครับเนาะแล้วก็หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์รอยองค์ บรรจุกิ่งนะครับเนาะแล้วก็เป็นพวก จอบนะครับเหรียญปั๊มนะครับนะเหรียญขวัญถุงอย่างเงี้ยนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับที่นี่นะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับดูด้วยกันนะครับผมนะ นี่ นอกจากนี้ยังนะครับยังมีพระเนื้อดินพิมพ์พระเจ้า5พระองค์นะครับและพิมพ์นางพญานะครับผมนะ ก็2รุ่นนี้นะครับเนาะสร้างเยอะนะครับจำนวนสร้างนะครับ 84,000 องค์ 84,000 องค์นะครับนะนี่นะครับ โดยแบ่งให้เช่าจำนวนน้อยและส่วนใหญ่บรรจุกุใน องค์เจดีย์นะครับผมนะ นี่นะครับ สำหรับพระพิมพ์พระเจ้า5พระองค์นั้นนะครับมีนะครับ2เนื้อนะครับคือใบลานสีดำนะครับและเนื้อดินเผานั่นเองนะครับผมนี่ ก็นะครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินบางคลานปี15นะครับพิมพ์นิยมนี่โอ้โหไม่ใช่หลายหมื่นแล้วครับเนาะ บางช่วงทะลุแสนแล้วนะครับนะครับหลายๆแสนนะครับนะ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับเนื้อผงใบลานนะครับผมนี่นะครับ ก็ นี่นะครับก็เช่นเคยนะครับเราได้มาจาก บ้านพี่ลูกค้านะครับนี่นะครับก็องค์นี้คลาสสิกนะครับที่นี่ เห็นไหมครับธรรมชาติการใช้นะครับแล้วก็แห้งๆของเนื้อหานะครับนี่ นะครับแกเลี่ยมนะครับแกเลี่ยมใช้นะครับเนาะนี่นะครับ คลาสสิกดีนะครับผมชอบพระอย่างนี้นะครับเนาะเขาดู คลาสสิกดีนะครับเขามีธรรมชาติให้เราดูนะครับผมนะ ก็บางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมนะครับทำไมแบบเขาเลี่ยมใช้ธรรมชาติการใช้ต่างๆนี้นะครับ ทำไมแบบใช้มาตั้งนานนะครับทำไมถึงเลิกใช้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่นะครับสำหรับคนเล่นพระนะครับนะสำหรับคนที่คือเขาไม่เข้าใจก็คือคนไม่เข้าใจนะครับคนเล่นพระนะเพื่อนๆพี่นะครับเหมือนเราเจอสิ่งใดที่มัน เหนือกว่านะครับเนาะมันดีกว่าเหมือนความภาคภูมิใจของคนเล่นพระนะครับ สมมุตินะเพื่อนๆพี่นะครับสมมุตินะครับนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆพี่นะครับมีสมเด็จอยู่องค์นึงนะครับนะตอนนั้นนะครับเนาะอาจจะเป็น เอานิยมหน่อยแล้วกันนะครับเนาะอาจจะเป็น100 ปีนะครับเนาะที่สร้างปี15หรือบางขุนพรหมปี09นะครับสมมุตินะครับนะ ก็ใช้มานานก็ใช้มาอย่างเงี้ยนะครับใช้มานานๆแล้ววันหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ไปเจอหลวงปู่นาคอย่างเงี้ยนะครับเนาะ หลวงปู่นาคก็ราคาเล่นหาบางรุ่นก็ อาจจะสูสีนะครับแต่ความเก่านะครับเนาะหลวงปู่นาคเก่ากว่านะครับต่อไปก็ไปเจอหลวงปู่อ้นบางจากอย่างเงี้ยนะครับอ้าวอันเก่าก็ต้องถอดออกนะครับนะเพราะเราเจอ อันใหม่ที่เราชอบมากกว่านะครับเนาะ แล้วก็ไปเจอหลวงปู่ภูอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็หลวงปู่ปั้นสะพานสูงนะครับนี่ครับหลวงปู่ภูวัดอินหลวงปู่ปั้นสะพานสูงนะครับจนไปหาไปหามาอ้าวไปเจอของ สมเด็จโตนะครับนะที่เราชอบขึ้นมานะครับเนาะมันก็เลยนี่แหละครับเนาะ พระที่เราเคยใช้อยู่นะครับเราก็ต้องแบบนี่แหละครับเนาะผมถึงได้มาเพราะเหตุนี้นะครับพระหลายๆองค์ที่นะครับ มีธรรมชาติการใช้นะครับมันเป็นเหตุอย่างนี้นะครับเนาะคนเล่นพระเขาจะประมาณนี้นะครับเนาะเพราะโอ้เพื่อนๆพี่นะครับ ชอบทุกองค์ใช้ทุกองค์ไม่ไหวนะครับนะคอจะหักนะครับนะเหมือนผมนะครับสมัยก่อนผมแบบผมใช้สะพายแร่งเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ แบบ ห้อยคือห้อยไม่พอปวดคอนะครับเนาะสะพายแร่งเอานะครับเนาะสะพายขวางนะครับนะ ก็ ไปบางทีก็แบบมันดังก็แก๊กก็แก๊กนะคนเขามองบางทีเราก็นึกแบบ อายนะแล้วก็แบบ พอเราต้องไปเจอลูกค้านะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะมันก็ดูแบบเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ไปไหนกับแฟนแฟนก็แบบบ่นๆว่าแบบอายคนนะก็เลยแบบค่อยๆลดค่อยๆลดลงมานะครับเนาะ ทุกวันนี้ก็ไม่เยอะเหมือนเดิมแต่ก็ไม่น้อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็หลัก10กว่าองค์อยู่แล้วครับนะชุดใหญ่นะครับ นี่นะครับมาครับเพื่อนๆพี่นะครับมาลงกล้องกัน นี่นะครับ พระปี15นะครับนี่ดูเม็ดมวลสารนะครับขาวๆแล้วก็ความแห้งอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนี่นะครับ นี่ธรรมชาติการใช้ต่างๆนะครับคลาสสิกดีครับ นี่ครับ พระเก่าเขาดูให้แห้งถึงยุคนั้นนะครับเนาะปี15นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับดูขอบนะครับนี่ ไข่ของผงใบลานนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังทีนะครับคลาสสิกดีครับคลาสสิกดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปี15เนาะถ้าปีนี้ปี66นะครับก็60ปีอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับก็ไม่น้อยนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วพวกเนื้อผงพวกนี้นะครับเขาจะเกิดธรรมชาติไวนะครับเพราะ เขามีน้ำนะเป็นตัวประสานนะครับแล้วน้ำเนี่ยนะครับเขาทำแบบว่า มันเกิดการระเหิดนะการระเหยนะเจอความร้อนความอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในกรงในกรอบนะครับ เขาก็เลยมีธรรมชาตินะเพื่อนพี่นะครับ50ปีไม่น้อยนะเพื่อนพี่นะครับครึ่งคนนะครับ ไม่น้อยนะครับถ้าเป็นคนก็50ปีก็ถือว่าแก่แล้วนะครับเนาะคือในยุคนี้นะครับเนาะถือว่าแก่แล้วนะครับ ทำงานทำการหนักอะไรอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็เรายาปาปิ้งอะไรไปอีกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับธรรมชาติการใช้นะครับนี่นะครับ ก็นะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็จะมีการถกเถียงกันนะครับที่ว่าเล่นผ้านะเพื่อนๆพี่นะครับที่ว่า เพื่อนๆหลายคนนะครับที่เขาแบบ เขาคุยกันนะครับว่านะครับปลอมนะครับปลอมความเก่าได้นะเพื่อนๆพี่นะครับ จะไปดูอะไรนะครับความเก่ากับปลอมได้สมัยนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับนะครับ ผมก็ไม่อยากจะแย้งใครนะครับแต่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆพี่หน่อยนะครับเนาะนะครับถ้าทำปลอมความเก่าได้นะครับนะ เพื่อนๆพี่ไปดูเมืองเก่าเมืองโบราณนะครับเนาะสมัยอยุธยานะครับนะสมัย ที่สุโขทัยกำแพงเพชรอะไรนะครับพิษโลกอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่เนี่ยครับ ผมถามหน่อยครับนะทำไมเราถึงดูรู้ล่ะนะครับว่าอันไหน ดั้งเดิมนะครับอันไหนบูรณะใหม่ใช่ไหมครับ ดูดีๆครับดูดีๆนะครับอยุธยามีแต่บูรณะใหม่นะครับแต่แถวกำแพงเพชรยังเป็นของเก่านะครับเพราะอะไรเราถึงดูออกล่ะครับนะครับถ้าเขาปลอมความเก่าได้ทำไมเขาไม่ทำปลอมให้เก่าให้เหมือนเดิมล่ะครับ นะครับกรมศิลปากรนะครับเขายิ่งมีแต่คนระดับด็อกเตอร์นะครับนะครับเขาไม่ใช่แบบไอ้พวกคิดชั่วคิดเลวนะครับที่ว่ามาปลอมพระหากินนะครับเนาะไอ้พวกนี้จบอะไรก็ไม่รู้นะครับ คนระดับนั้นเขาระดับด็อกเตอร์นะเพื่อนๆนะครับนะ เครื่องไม้เครื่องมือเขาพร้อมนะเขามีเงินทุนจากรัฐนะครับเขายังทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วภาษากับอะไรกับคนที่แบบ คิดชั่วทำชั่วนะครับปลอมพระขายนะครับ ถ้ามันจะปลอมได้ขนาดนั้นนะถ้าคุณปลอมได้อย่างนั้นนะครับปลอมได้ตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆนะครับเขาทำเก่าได้ตั้งนานแล้ว ลองไปดูดีๆนะครับนะมันไม่มีความเก่านะครับเพราะอะไรเพื่อนๆพี่นะครับมันไม่ได้อยู่ที่วิธีการสร้างนะครับเนาะมันอยู่ที่กระทั่งแบบข้างในนะครับเนาะ ข้างในอิฐที่เขาเอามาทำนะเพื่อนๆนะครับความเหลี่ยมความคมเครื่องไม้เครื่องมือสมัยนั้นนะครับมันอยู่ที่วิธีการสร้างสมัยนั้นแล้วก็อยู่ข้างในมวลสารแล้วก็อยู่วิธีการสร้างนะครับนะ ความแห้งความอะไรของอิฐนะครับแล้วก็ของปูนประสานแล้วก็ของคราบดำอะไรที่ของเก่าเขาพยายามจะเผานะจะเผาให้มันดำๆนะครับแต่มันไม่ได้แบบดำมาจากเดิมนะครับที่ เกิดจากการธรรมชาติทำนะดูดีๆนะครับไปดูดีๆนะครับนะ ผมยังยืนยันนะครับว่าความเก่ามันทำไม่ได้นะครับเนาะ ดูดีๆนะครับนะ คือนะครับคิดว่าทำได้เพราะดูความเก่าไม่ออกไงครับนะครับแค่นั้นเองนะเพื่อนพี่นะครับเขาระดับด็อกเตอร์ทั้งนั้นเขายังทำไม่ได้เลยนะครับ ถ้าพระเครื่องนะครับเนาะ ปลอมความเก่าปลอมอะไรได้นะครับนะ โอ้เล่นพระไม่ได้แล้วนะเพื่อนพี่นะครับไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะครับขอบเขิบพิมพ์เพิ่มอะไรเนี่ยมันทำได้หมดนะเพื่อนพี่นะครับ ถ้าพระองค์เดิมนะครับคุณไม่มีธรรมชาติความเก่านะครับผมต่อให้พระปี15ปี2500นะครับถ้าไม่มีธรรมชาติความเก่านะครับนะ บล็อกยังอยู่นะครับบล็อกยังอยู่ทำปึ้มขึ้นมานะครับพระ10ปีดูธรรมชาติความเก่าไม่ได้นะครับบล็อกยังอยู่โค้ดยังอยู่ดูอะไรล่ะครับเล่นอะไรกันล่ะครับนะครับ มันไม่มีความคลาสสิกอะไรให้ดูแล้วนะครับเพื่อนพี่นะครับมันดูไม่ได้นะครับ เพราะมันก็บล็อกเดิมอ่ะนะครับพิมพ์ก็พิมพ์เดิมอ่ะนะครับโค้ดก็โค้ดเดิมอ่ะนะครับจะไปดูอะไรไปดูโค้ดเหรอครับ นะครับจะไปดูอะไรอ่ะ ไปดูพิมพ์เหรอครับก็พิมพ์เดิมอ่ะนะครับ แล้วอย่าไปบอกว่าทำลายแล้วทำลายแล้วนะครับ ทำลายหมดหรือเปล่าล่ะครับนะ เงินทองนะครับมันทำให้คนเป็นไปได้หมดนะเพื่อนๆพี่ครับนะ นี่นะครับธรรมชาติความเก่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่นะครับใส่ใจนะครับนะใส่ใจนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมมองว่านะครับเนาะ มันทำให้พระเครื่องมันยังคงความคลาสสิกอยู่นะครับเนาะสิ่งนี้นะเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเรา ไปนั่งดูเมืองโบราณนะทำไมคนไปดูกันล่ะนะครับนะไปดูอะไรไปดูศิลปะไงครับ ไปดูศิลปะไปดูความเก่าว่าคนโบราณอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพระเครื่องก็เหมือนกันนะครับนะการหล่อนะครับเนี่ยครับมันเป็นศิลปะนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาใส่มานะครับพระกุต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับเนาะว่าคนสมัยนั้นนะครับไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ มันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ คลาสสิกนะคลาสสิกนะครับนะครับอยากให้ ใส่ใจกันนะครับไอ้สิ่งที่ผมคิดว่ามันยังสำคัญนะครับเนี่ยนะครับธรรมชาติความเก่านะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับคราบลานะครับเนาะธรรมชาติการใช้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับเนี่ย แล้วก็เนื้อหาแห้งๆอย่างนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับปี15นะครับพระ50ปีนะครับ มันก็ต้องมีธรรมชาติความเก่าธรรมดานะครับผม นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่ นะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะรับชมพูดคุยพระนะครับด้วยกันตลอดมานะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ นะครับ ถ้าเล่นแนวทางเดียวกันแล้วกันนะครับเนาะถ้าเล่นแนวทางเดียวกันก็ กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ